กิจกรรมบริจาคเลือดมื้อนี้ ท่านดอกเตอรฉลาดขามช่วงสสขวัญใจของพี่น้องชาวโพธิ์ชัย เป็นสสมีแต่ให้หรือสจตุลธรขามช่วงครับพี่น้องมื้อนี้ได้เอาน้ำเอาก๋วยเตี๋ยว เอ่อมาไว้ให้พี่ให้น้องได้อยู่ได้กินดังเจตนารมณ์ของท่านดอกเตอรฉลาดขามช่วงเป็นสสมีแต่ให้ขวัญใจของพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะนางนภพรชัยเวชพิสิทธิ์พร้อมอทีมงานเหล่ากาชาดและก็แม่บ้านมหาดไทยนะคะ ได้ รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านทรงพลใจกลิ่มนะคะมอบหมายให้มา รับบริจาคเลือดนะคะมาตรวจเยี่ยมผู้รับบริจาคเลือดอำเภอโพชัยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ชาวอำเภอโพชัยนะคะที่ร่วมมือกันมาบริจาคเลือดนะคะสิ่งไหนที่ท่านทำนะคะวันมาบริจาคเลือดวันนี้นะคะเป็นการทำบุญท่านท่าน ท่านมาร่วม บริจาคเลือดวันนี้นะคะก็ขอให้บุญกุศลนั้นนะคะกลับยังกลับไปยังตัวท่านนะคะแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะให้ร่วมมาบริจาคเลือดกันเยอะๆเพราะว่าตอนนี้เลือดเรายังขาดแคลนนะคะถ้าเกิดท่านมาร่วมบริจาคเลือดเลือดตัวนั้นจะไปช่วยคนได้หลายคนนะคะจะได้เอาเข้าไปเก็บไว้ใน โรงพยาบาลนะคะท่านใดถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเป็นอะไรขึ้นมานะคะทางสภากาชาดก็จะหยิบเลือดตัวนี้มาช่วยท่านนะคะกาชาดช่วยท่านกาชาดช่วยเราเราช่วยท่านนะคะก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมรับบริจาคกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะใช่ค่ะภารกิจต่อไปนะคะก็จะเป็นการรับมอบบ้านนะคะเป็นการ สร้างบ้านนะคะให้กับวันวันนี้เป็นเป็นการซ่อมแซมบ้านนะคะให้ผู้ยากไร้ค่ะของอำเภอโพชัยนี่แหละค่ะประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะก็จะได้ไปรับมอบบ้านต่อภารกิจต่อไปค่ะ
ในวันนี้ ที่ท่าน ที่ท่านได้สมัครตั้งแต่เมื่อวาน บริจาคที่ไม่ได้รับ และพี่น้อง ไม่ใช่ประเทศเราแต่เราก็ คุณอ้อม มาจากตลาด หน้าที่ผมยืนพูดอยู่นี้ได้นะครับ มาจากตลาดเพื่อรับ สิ่งอันตรมิตร จากผู้มีจิตอันเป็นกุศล หม้อกระติกน้ำ หรือตู้เย็นเคลื่อนที่ สิ่งบ้านท่านก็ไม่ได้นะครับที่รู้ในการรักษาเบื้องต้น นะครับ นี่คือสิ่งอันคนละน้อยที่ ศูนย์วัฒนธรรมในอำเภอโพธิ์ชัย ไปรับยาเสริมวิตามินทางร่างกายของท่าน ขอความกรุณาท่านนะครับ สวยงามตรงนี้นะครับไม่มานะครับ ก็ถ้าคุณหมอใน ขอเชิญที่ โต๊ะนะครับ เสียค่าโทรศัพท์ ก็จะไปเพิ่มเป็นส่วนบุญกุศลให้กับตัวท่านเองนะครับ สำหรับท่านที่ลงจากเตียงแล้วนะครับขอเชิญทางนี้นะครับ ร่างกายแข็งแรงขอเชิญจับฉลาก ขอเชิญทางนี้นะครับถ้าร่างกายแข็งแรงไม่วิน แต่ถ้าวิน ให้ พี่เลี้ยงในการพยุงนะครับ จบไปแล้วนะครับ กินข้าวเสร็จปลาเสร็จแล้วล้างถ้วยล้างชามนั่นคือหน้า อย่าลืมนะครับ คนเริ่มน้อยลงแล้วเราก็สามารถที่จะโทรเรียกผู้ใหญ่บ้าน โดยเฉพาะวันนี้ ทำยอดการบริจาคโลหิตในช่วง วิกฤตของโลก แบบทะลุเป้า นะครับ ที่ตำบลนาคำ นะครับแต่มอบบ้านกาชาดที่ตำบลนาคำวันนี้เตียงเรามามองด้วยสายตายี่สิบกว่าเตียง แต่ก็โอเคนะครับยี่สิบกว่าเตียงแป๊บเดียว รายละห้านาทีจบ นะครับ สำหรับ คุณหมอที่ อยากประชาสัมพันธ์นะครับ ในการบริจาคอวัยวะ ไว้อยู่นะครับ ทราบข่าวว่าท่านรองผู้บัญชาการตำรวจ นะครับก็ ยังยังมองเห็นนะครับวันนี้ ก็ได้รับเกียรติ โดยเฉพาะ เห็นรถเข้ามาแล้วนะครับ ท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับท่าน ผู้ว่าราชการ ชัยเวชพิสิฐนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
นะครับ ฟังเรียกหมายเลขนะครับ
แผนก เชิญจากทางนี้ด้วยนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันในการ
เรียบร้อยแล้วครับท่านเรียบร้อยแล้วครับ
บริจาค ท่านกำนันมานะ ต่างๆนะครับ
หน้ามาใหม่แล้วลูกอีกสามเดือน
ที่เรา
ครับอีกครั้งนะครับท่าน ยกโป้งหน่อยยกโป้งหน่อยโอเค
ท่านนั่งพักผ่อนสักแป๊บนะครับ นั่งพักผ่อนสักแป๊บเดี๋ยวจะให้ท่านได้พบปะ กับพี่น้องผู้มีจิตศรัทธา ใน
ต้องขอก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากๆที่ทุกท่านได้เสียสละ เวลาแล้วก็เสียสละมาบริจาคเลือดให้กาชาดในวันนี้นะคะ ก็ ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะถ้าท่านมาทำบุญท่านก็จะได้รับบุญกลับไปนะคะขอให้ท่านได้รับบุญเยอะๆนะคะการบริจาคเลือดครั้งนี้เราสามารถเลือดของเราหนึ่งคนสามารถช่วยชีวิตคนได้หลายร้อยคนนะคะก็อยากจะ ขอเชิญชวนให้ทุกท่านมาบริจาคกันเยอะๆนะคะแล้วก็ทีมจังหวัดนะคะทีมกาชาดจังหวัดทีมแม่บ้านมหาดไทยก็จะออกมาให้กำลังใจทุกท่านนะคะทุกๆรอบทุกๆครั้งนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะ
บุญนะคะได้บุญนอกจากนั้นนะคะนอกจากบริจาคโลหิตแล้วนะคะวันนี้เรายังดวงตาและอวัยวะ ด้วยนะคะท่านสามารถที่จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะสามารถไปช่วยชีวิตนะคะก็คือถ้าเราบริจาคอวัยวะนะคะ ในขณะที่เราเสียชีวิตแต่สมอง สมองตายแต่ว่าเรายังคนอื่นได้นะคะ หรือไม่ก็ดวงตานะคะจากเมื่อกี้ที่คุยกันแต่สามารถไปช่วย ช่วย แก้วตาหรือว่าอวัยวะอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบของท่านนะคะที่ที่มาบริจาคโลหิตในวันนี้นะคะหากท่านประสงค์จะบริจาค เรามากรอกนะคะ กรอกข้อมูลเพื่อที่จะ
เรานะครับจะมีเจ้าที่ดูแล
ดีค่ะนะคะก็ในนามนะคะตัวแทนแม่บ้านตำรวจนะคะวันนี้ได้รับมอบหมายนะคะจากท่านสารวัตรใหญ่นะคะสถานีตำรวจภูธรเชียงใหม่วันนี้ก็ได้นำคณะแม่บ้านแล้วก็ทีมงานตำรวจจิตอาสานะคะได้นำขนมนมนะคะน้ำแล้วก็เครื่องดื่มมาช่วยด้วยกันนะคะมาบริจาคให้กับผู้ที่เสียสละนะคะในการมาบริจาคโลหิตครั้งนี้นะคะครั้งต่อไปเนาะก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะคนที่มีจิตอาสาเนาะมาร่วมทำบุญด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเลือดนะคะบริจาคอาหารน้ำดื่มแล้วก็ บริจาคอวัยวะนะคะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ต่อไปนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะวันนี้ก็สำหรับแม่บ้านตำรวจก็ได้นำสิ่งของมาบริจาคแล้วก็จะได้มีโอกาสไปมอบบ้านอีก ร่วมกับหน่วยกาชาดต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ